บทเรียนออนไลน์ วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง
โดยคุณครูจิรัชยา ประบุญมี
เสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักกันทุกคนนะคะ ยังคงกลับมาพบกับครูอ้อมกันอีกแล้วนะคะ กับบทเรียนออนไลน์ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นั่นเองค่ะ วันนี้ครูอ้อมก็มีกิจกรรมสนุกๆเพื่อให้เด็กๆได้มาหาคำตอบกันนะคะ
สิ่งที่เด็กๆต้องเตรียมในการเรียนรู้มีดังนี้นะคะ นั่นก็คือ หนังสือเรียนรายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสอง และหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสองค่ะ
สำหรับคนที่มีหนังสือ รายวิชาพื้นฐานวิทยาศาสตร์ป หนึ่ง เล่มสอง ให้เปิดไปที่หน้า ยี่สิบเก้า ค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด เรามาดูหัวข้อทำเป็นคิดเป็นกันนะคะ เราจะทำกิจกรรมนี้เพื่อ หนึ่ง ในกิจกรรมนี้เด็กๆจะได้สังเกตและบรรยายทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ สอง พร้อมสร้างแบบจำลองและอธิบายทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรมกันนะคะ ครูอ้อมก็มีคำถาม สามคำถามมาถามเด็กๆอีกแล้วนะคะ เรามาเริ่มที่คำถามแรกกันเลยค่ะ นั่นก็คือ กิจกรรมนี้นักเรียนจะได้เรียนเรื่องอะไร ใช่แล้วค่ะ เราจะได้เรียนเรื่องทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ เอ แล้วเราจะเรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีการใดคะ นักเรียนจะเรียนเรื่องนี้ด้วยวิธีการใด ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือการสังเกตและการสร้างแบบจำลองนะคะ และคำถามข้อสุดท้ายนะคะ เมื่อเรียนแล้วเราจะทำอะไรได้คะ ใช่แล้วค่ะ เราจะสามารถบรรยายและอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะสำหรับสิ่งที่จะใช้ในกิจกรรมที่ หนึ่งจุดสอง เสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด สิ่งที่ต้องใช้นะคะ อาจจะเป็นส้อมเสียงที่เราเคยใช้ไปแล้วก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นเครื่องดนตรีต่างๆนะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยครูอ้อมจะใช้กลองนะคะ ในการทำกิจกรรม แล้วอีกอย่างนั่นก็คือ เชือกค่ะ
ถ้าเด็กๆคนใดไม่สะดวกในการเตรียมอุปกรณ์ ก็สามารถสังเกตการทำกิจกรรมไปพร้อมกับครูอ้อมได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการทำกิจกรรมกันเลยค่ะ ในหัวข้อทำอย่างไร หนึ่ง สังเกตเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่หน้าห้องเรียน สอง ร่วมกันอภิปรายว่าคนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้าง ที่จะได้ยินเสียงและเสียงมีการเคลื่อนที่ไปทิศทางใด สาม พยากรณ์และบันทึก ถ้าแหล่งกำเนิดเสียงอยู่กลางห้อง คนที่ตำแหน่งใดบ้างจะได้ยินเสียงนั้น
ข้อที่สี่ ทำกิจกรรมเพื่อตรวจสอบการพยากรณ์โดยให้แต่ละคนไปอยู่ตามตำแหน่งต่างๆ เช่น หน้าห้อง หลังห้อง ข้างห้อง บนโต๊ะ ใต้โต๊ะ หรือที่อื่นๆในห้องเรียน และฟังเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงที่อยู่กลางห้องค่ะ ข้อที่ห้านะคะ ทำข้อสี่ซ้ำ โดยให้ทุกคนสลับไปยังตำแหน่งต่างๆ ทุกตำแหน่ง สังเกตและบันทึกค่ะ ข้อที่หก สร้างแบบจำลอง โดยใช้ไหมพรม หรือเชือกฟาง เพื่ออธิบายทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียง บันทึกผลและนำเสนอค่ะ นักเรียนสามารถเปิดหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม หน้า สามสิบสอง และ สามสิบสาม บันทึกผลไปพร้อมครูอ้อมได้เลยค่ะ
ครูอ้อมก็มีคำถามมาถามเด็กๆนะคะ คำถามนั้นก็คือ สิ่งที่ครูอ้อมเตรียมมาคืออะไร เอ แล้วเราจะทำให้สิ่งที่ครูอ้อมเตรียมมาเกิดเสียง เราจะทำอย่างไรคะ เด็กๆคิดว่าอย่างไรบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ สิ่งนี้ก็คือกลองนะคะ แล้วเราจะใช้มือหรือใช้ไม้ตีเพื่อให้เกิดเสียงนั่นเองค่ะ และครูอ้อมก็มีไม้ตีมาด้วยนะคะ เด็กๆช่วยสังเกตนะคะ แล้วถ้าครูอ้อมไปยืนตีกลองอยู่ในห้องเรียนล่ะคะ ถ้ายืนอยู่บริเวณหน้าห้องเรียนเนี่ย เด็กๆคิดว่านักเรียนที่อยู่ในภาพที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างที่จะได้ยินเสียงกลองคะ เดี๋ยวตอนนี้ครูอ้อมจะให้เด็กๆทำกิจกรรมในข้อหนึ่งและข้อสองนะคะ โดยขอให้ผู้ปกครองช่วยทำให้เกิดเสียงบริเวณหน้าห้องแล้วให้เด็กๆสังเกตเสียงนั้นนะคะ
จากนั้นก็ร่วมกันอภิปรายว่าคนที่อยู่ในตำแหน่งใดบ้างจะได้ยินเสียงและเสียงนั้นมีการเคลื่อนที่ในทิศทางใด
โดยระหว่างการทำกิจกรรมนะคะ เด็กๆสามารถกดปุ่มพักวิดีโอไว้ก่อน เพื่อทำกิจกรรม เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วเด็กๆสามารถกดปุ่มเล่นต่อได้เลยนะคะ แต่ถ้าเด็กๆคนใดไม่มีอุปกรณ์ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเมื่อกลับมาแล้วครูอ้อมก็มีตัวอย่างการจัดกิจกรรมในชั้นเรียนมาให้ได้ดูกันด้วยนะคะ งั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่านักเรียนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างจะได้ยินเสียงกลองนะคะ ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือนักเรียนคนที่ได้ยินเสียงกลองก็จะยกมือขึ้น และก็จะได้ยินทั้งห้องเลยนะคะ แล้วถ้าเปลี่ยนตำแหน่งล่ะคะ ไปยืนอยู่ที่กลางห้อง แบบในภาพนี้เลยค่ะ เด็กๆช่วยกันพยากรณ์หน่อยได้ไหมคะ ว่านักเรียนที่อยู่ในภาพเนี่ย นักเรียนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้าง จะได้ยินเสียงกลองคะ เอ แล้วเด็กๆรู้จักและจำคำว่าพยากรณ์ได้ไหมคะ การพยากรณ์คืออะไร ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเด็กๆยังจำไม่ได้ เดี๋ยวครูอ้อมจะทบทวนให้นะคะ การพยากรณ์คือการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้น โดยใช้ข้อมูลหรือประสบการณ์ที่เรามีอยู่ เพื่อเป็นการคิดหาคำตอบล่วงหน้านะคะ อย่างในกิจกรรมนี้คือ ข้อมูลที่เรามีจากการทำกิจกรรมในตอนแรก ที่ครูยืนตีกลองอยู่หน้าห้องนะคะ แล้วให้สังเกตว่านักเรียนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้างจะได้ยินเสียงกลองค่ะ แล้วนักเรียนก็ใช้ข้อมูลนี้นะคะ ช่วยในการพยากรณ์ต่อไป ว่าถ้าครูยืนอยู่กลางห้อง นักเรียนที่อยู่ตำแหน่งใดบ้าง จะได้ยินเสียงกลองค่ะ ให้เด็กๆพยากรณ์ลงในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า สามสิบสอง นะคะ นักเรียนพยากรณ์ว่ายังไงคะ ใช่แล้วค่ะ คนที่ได้ยินเสียงคือคนที่อยู่ใกล้ครูใช่ไหมคะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะ ครูอ้อมจะให้เด็กๆทำกิจกรรมในข้อ สี่ และข้อ ห้า โดยขอให้ผู้ปกครองช่วยทำเสียงบริเวณกลางห้องค่ะ แล้วให้เด็กๆไปยืนอยู่ตำแหน่งต่างๆในห้อง แล้วก็ลองสังเกตดูสิคะว่าที่ตำแหน่งใดบ้างที่เราจะได้ยินเสียงค่ะ แต่ถ้าเด็กๆคนใดไม่สามารถทำกิจกรรมได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเรากลับมาดูตัวอย่างได้นะคะ เมื่อเด็กๆเข้าใจแล้วก็กดปุ่มพักวิดีโอทำกิจกรรมได้เลยค่ะ ถ้าเด็กๆอยากรู้คำตอบแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนๆนักเรียนทำกิจกรรมในห้องเรียนกันเลยค่ะ โดยที่เด็กๆตรวจสอบพยากรณ์ที่เราพยากรณ์กันไปแล้วนะคะว่าเมื่อเราไปอยู่ที่ตำแหน่งใดบ้างเนี่ยเราจะได้ยินเสียงกลองที่ครูตีนะคะ เมื่อไปยืนอยู่ที่ตำแหน่งนั้นแล้วให้เด็กๆหลับตาลงนะคะ แล้วครูจะตีกลองนะคะ ถ้าใครได้ยินเสียงกลองก็ให้ยกมือขึ้นค่ะ ยกมือเสร็จแล้วค่อยๆลืมตา แล้วสังเกตไปรอบๆห้องนะคะ มีเพื่อนคนใดบ้างที่ยกมือ จากภาพนะคะ การยกมือก็แสดงว่าเพื่อนคนนั้นได้ยินเสียงกลองนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ แล้วบันทึกผลไปด้วยนะคะ จากที่ได้ดูเพื่อนๆทำกิจกรรมในห้องเรียนกันไปแล้วนะคะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่า นักเรียนที่อยู่ในตำแหน่งใดบ้าง ที่จะได้ยินเสียงกลองที่คุณครูตีค่ะ ใช่แล้วค่ะ จะสังเกตว่าเมื่อครูตีกลองแล้ว เพื่อนๆทุกคนที่อยู่ตำแหน่งตามตำแหน่งต่างๆในห้อง ก็ยกมือขึ้น แสดงว่าทุกคนที่อยู่ตำแหน่งต่างๆ ได้ยินเสียงกลองนั่นเองนะคะ
ต่อไปเด็กๆมาทำกิจกรรมกับครูอ้อมนะคะ โดยครูอ้อมจะตีกลองแล้วให้เด็กๆไปยืนอยู่ตำแหน่งต่างๆของบ้านเด็กๆนะคะ เช่น หน้าห้อง หลังห้อง บนโต๊ะ ใต้โต๊ะ จากนั้นสังเกตจากที่ครูอ้อมตีกลองนะคะ ว่าเด็กๆได้ยินกันหรือเปล่า ต่อไปให้เด็กๆไปยืนหน้าห้องนะคะ แล้วให้เด็กๆฟังเสียงที่ครูอ้อมตี เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ต่อไปนะคะ ให้เด็กๆเปลี่ยนตำแหน่งไปอยู่ที่หลังห้องนะคะ จากนั้นเด็กๆก็ลองฟังเสียงที่ครูอ้อมตีเมื่อสักครู่นี้นะคะ เด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ต่อไปนะคะ ก็ให้เด็กๆเปลี่ยนตำแหน่งอีกนะคะ ซึ่งจะต้องเปลี่ยนไปอยู่บนโต๊ะ เด็กๆก็ลองสังเกตเสียงที่ครูอ้อมตีเมื่อกี้ แล้วเด็กๆได้ยินเสียงไหมคะ ไปนะคะ ก็ให้เด็กๆเปลี่ยนตำแหน่งลองไปอยู่ที่ใต้โต๊ะนะคะ แล้วเด็กๆก็ลองสังเกตเสียงกลองที่ครูอ้อมตี เด็กๆได้ยินไหมคะ
จากการสังเกตที่นักเรียนทำกิจกรรมไปนะคะ เด็กๆบอกได้ไหมคะว่า เสียงเนี่ยเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทิศทางใด แล้วรู้ได้อย่างไรคะ เด็กๆช่วยคิดหน่อยนะคะ ใช่แล้วค่ะ เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางเลยค่ะ รู้ได้อย่างไรคะ รู้ได้จากเพื่อนๆที่อยู่ตำแหน่งต่างๆ ทั้งหน้าห้อง หลังห้อง ข้างห้อง บนโต๊ะ ใต้โต๊ะ ทุกคนได้ยินเสียงทั้งหมดเลยค่ะ ฉะนั้นเราจึงสรุปได้ว่า เสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าห้อง ด้านหลังห้อง ด้านข้างห้อง ด้านบนโต๊ะ ด้านใต้โต๊ะค่ะ กิจกรรมต่อไปเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการสร้างแบบจำลองนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าการสร้างแบบจำลองคืออะไร ก่อนที่เราจะไปสร้างแบบจำลองนะคะ เรามาทำความรู้จักและเข้าใจกันก่อนค่ะว่า แบบจำลองเนี่ยคืออะไร แบบจำลองเป็นสิ่งที่ทำขึ้นเพื่อใช้แทนวัตถุ ความเข้าใจ ความคิด หรือเหตุการณ์ต่างๆ เช่น รูปวาด ท่าทาง หรือสิ่งต่างๆที่ทำขึ้นค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ รูปวาดผีเสื้อ ก็จะอธิบายลักษณะของผีเสื้อนั่นเองค่ะ และต่อไปนะคะ การแสดงท่าทางของลิง ก็จะอธิบายลักษณะท่าทางเหมือนลิงค่ะ และต่อไปนะคะ แบบจำลองบ้าน ก็จะอธิบายลักษณะของบ้านนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ มาทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับการสร้างแบบจำลอง การเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงค่ะ ครูอ้อมก็มีเชือก กลองนะคะ ครูอ้อมอยากให้เด็กๆช่วยกันคิดหน่อยค่ะว่า เราจะสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร เดี๋ยวตอนนี้ครูอ้อมจะให้เวลาเด็กๆนะคะ ไปสร้างแบบจำลองแสดงทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง จากแหล่งกำเนิดเสียง แล้วก็บันทึกลงในแบบบันทึกกิจกรรมหน้า สามสิบสาม นะคะ ระหว่างนี้เด็กๆสามารถกดปุ่มพักเพื่อทำกิจกรรมค่ะ เมื่อทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็กดปุ่มเล่นต่อเพื่อเรียนต่อได้เลยค่ะ เด็กๆคิดว่าเราจะสร้างแบบจำลองแสดงการเคลื่อนที่ของเสียง ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร ถ้าเด็กๆยังคิดไม่ออก ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวครูอ้อมจะให้ข้อมูลเพิ่มนะคะ นั่นก็คือ กลองจะใช้แทนแหล่งกำเนิดเสียง ส่วนเชือกจะใช้แทนทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ
กลองจะแทนแหล่งกำเนิดเสียง เมื่อเกิดการสั่นสะเทือน จะทำให้เกิดเสียงได้นะคะ ส่วนเชือก จะแทนทิศทางการเคลื่อนที่ของเสียง จะเคลื่อนที่ออกไปทุกทิศทางนะคะ
จากการทำกิจกรรมครั้งที่แล้วนะคะ นักเรียนที่อยู่รอบๆกลองที่คุณครูถือ ก็ได้ยินเสียงกันหมดทุกคนใช่ไหมคะ งั้นแบบจำลองของครูอ้อมก็จะดึงเส้นเชือกไปรอบๆกลอง แบบนี้ค่ะ เด็กๆจะคิดเหมือนครูอ้อมหรือเปล่าคะ เดี๋ยวเรามาสังเกตภาพกันนะคะว่า นักเรียนเนี่ยจะทำกิจกรรมนี้อย่างไร และนักเรียนจะสร้างแบบจำลอง การเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงได้อย่างไร ไปสังเกตภาพกันเลยค่ะ
และต่อไปนี่ก็คือตัวอย่างการสร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงค่ะ จากแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ ได้สังเกตแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงของเพื่อนๆไปแล้วนะคะ เอ แบบจำลองของเพื่อนๆ แตกต่างจากของเด็กๆยังไงบ้างคะ ใช่แล้วค่ะ แตกต่างนะคะ เพราะภาพแบบจำลองยังขาดเส้นที่ชี้ไปทางด้านบนของภาพนะคะ และด้านล่างค่ะ ครูอ้อมขออธิบายเพิ่มเติมนะคะว่า เส้นเชือกที่ดึงออกไปทุกทิศทางเนี่ยก็แสดงถึงว่าเสียงเนี่ยนะคะ เสียงเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทางเช่นกันค่ะ จากกิจกรรมที่ได้ทำไปในวันนี้นะคะ เด็กๆได้เรียนรู้อะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ได้เรียนรู้หลายอย่างเลยใช่ไหมล่ะคะ อย่างแรกนะคะ เราได้เรียนรู้ว่าเสียงเคลื่อนที่จากแหล่งกำเนิดเสียงไปทุกทิศทาง โดยผู้ฟังที่อยู่ทุกตำแหน่งจะได้ยินเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียงนั่นเองค่ะ และยังได้สร้างแบบจำลองการเคลื่อนที่ของเสียงจากแหล่งกำเนิดเสียง ที่ช่วยอธิบายการเคลื่อนที่ของเสียงให้เราเข้าใจได้ชัดเจนขึ้นด้วยนะคะ
เมื่อเด็กๆเข้าใจเกี่ยวกับเสียงเคลื่อนที่ไปทางทิศใด เด็กๆมาทำการบ้านกันดูนะคะสำหรับเด็กๆที่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆสามารถบันทึกกิจกรรมลงในหน้า สามสิบสาม และ สามสิบสี่ ได้เลยค่ะสำหรับคนที่ไม่มีหนังสือแบบบันทึกกิจกรรม เด็กๆสามารถดาวน์โหลดใบกิจกรรมรหัสที่ หกสิบเก้า เรื่องเสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใดค่ะ หากเด็กๆไม่มีเครื่องปริ้น และไม่สามารถปริ้นได้ ให้เด็กๆเขียนลงในกระดาษ เอ สี่ ได้เลยนะคะ หากเด็กๆยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ได้จากใบสรุปความรู้ รหัสที่ หกสิบเก้า เรื่องเสียงเคลื่อนที่ไปทางทิศใดค่ะ และลิงก์ที่ครูอ้อมแปะไว้ให้ได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปภาพ ใบกิจกรรมพร้อมแนบไฟล์และส่งใบกิจกรรมมาที่แพลตฟอร์ม ภายในวันที่กำหนดกันด้วยนะคะ
ครูอ้อมก็ขอจบบทเรียนออนไลน์ เรื่องเสียงเคลื่อนที่ไปทิศทางใด ไว้เพียงแค่นี้นะคะ เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนกันด้วยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพนะคะ บ๊ายบายค่ะ